วิถีพ่อบ้าน ทำไงให้เมียหลงรัก ก็คือ ล้างห้องน้ำครับผม นี่ครับ มันคือกลยุทธ์เด็ดพิเศษที่ผมค้นพบด้วยตัวเองจากการวิจัยมาหลายปี วิธีการที่ทำให้เมียมีความสุข ให้เมียยิ้ม ให้เมียรักเราเป็นนานๆคือ นี่เลยครับผม แปรง และ เป็ดนะครับ ฉีดเป็ดลงไปนะครับ แล้วก็เอาแปรงเนี่ยไปจมขัดนะครับ พื้นห้องน้ำให้สะอาดเลยนะ ขัดไปให้สะอาดสะอาดนะครับผม ออกแรงหน่อยเนี่ยผมใช้แปรงทองเหลืองนะครับผม นะครับ ส่วนชักโครกเนี่ยเดี๋ยวเราก็ต้องถูแต่ผมไม่อยากถ่ายไงมันอาจจะอุจจาตานะ ผมถ่ายแค่พื้นพอแล้วนะครับผม ชักโครกเราก็ใช้แปรงแบบนี้นะขัด เราก็เอาเป็ดลงไปเหมือนกันนะ แล้วก็ขัดขัดลงไปครับ เนี่ยก็ตรงกำแพงนี้ก็ต้องขัดนะเนี่ยเป็นราดำเนี่ย เนี่ย ขัดให้สะอาดนะ ถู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 นะครับทำแบบผมรับรองเมียจะรักเมียจะหลงนะครับ เนี่ยขัดไป ขัดมันเข้าไป อันนี้ก็ผมก็เฉลี่ยขัดสัปดาห์ละครั้งเห็นไหมเนี่ยสัปดาห์หนึ่งเนี่ยราดำมาแล้วนะตรงไหนที่แบบว่า มันขัดยากหน่อยก็เอาน้ำยามา ฝาแดง ตัวช่วย อัดลงไป อัดลงไปนะครับ แล้วก็ จริงๆก็คือ ผมเอาน้ำยาเนี่ยลงไว้นะสักพักนะให้มันทำปฏิกิริยาเอฟเฟกต์ในการกัดนะครับผม มันก็จะขัดง่ายขึ้นนะเนี่ยกระพงกระแพงก็ต้องขัดทั้งหมดนะ นะครับ แต่ว่าทีนี้บางทีน้ำยามันอาจจะแห้งไงเราก็ต้องเติมได้นะ เติมไปเติมไป เนี่ยนะครับ ไม่ต้องไปทำหรอกครับณหน้าทอง หรือว่าไอ้พิธีผูกตุ๊กตงตุ๊กตา อะไรอย่างเงี้ยนะครับ แบบนี้เลยครับผมเมียรักเมียหลงแน่นอนนะครับ ไม่ต้องไปพึ่งหมอพึ่งอะไรให้ วุ่นวายนะครับ เนี่ยอย่างเงี้ยเนี่ยคุณทำอย่างเงี้ยเมียคุณจะรักคุณนะครับ ถ้าให้ดีนะ ปิดท้ายตอนเย็นด้วยเลยป่ะ ล้างจานเนี่ยครับผม ล้างจานนะครับให้เมียโอ้โหนี่คือจะสุดยอดบรร ความบันเทิงนะครับผม นะครับ หรือว่าความบันเทิงเลยนะเมียนี่คือ แบบหัวปักหัวปั๊มอะนะเนี่ยขัดไปเนี่ยลาดำก็ขัดไปอย่าบ่นนะขัดไป ทำได้แต่อย่าบ่นนะครับผม ถ้าคุณทำนะแล้วคุณบ่นนะมันเหมือนคุณไม่ได้ทำนะครับผม คุณต้องทำด้วยรอยยิ้มนะเนี่ยผมจะแนะนำเลยทำด้วยรอยยิ้มนะ ก็ประมาณว่า มาเลยเอามาอีกเอามาฉันอีกอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยมันจะสนุกนะมันคือเกมมันคือการท้าทายอย่างเงี้ยมันคือการ ทำให้มันผ่านด่านอะไรเงี้ยคิดซะว่ามันเป็นเกมอะไรเงี้ยมันก็จะสนุกสนานนะเนี่ยขัดไป ก็ขัดทีละแผ่นนะเนี่ยขัดไปทีละแผ่น ทีละแผ่น มีการขัดหยาบและขัดละเอียดนะขัดหยาบคือผมจะขัดให้มันทั่วไปก่อนนะครับ เอารอยสกปรกที่มัน ใหญ่ๆออกให้ก่อนแล้วผมก็จะมาละเอียดอีกทีหนึ่งคืองานละเอียดคือทีละแผ่นเนี่ยก็ขัดไปทีละแผ่นทีละแผ่นนะไล่ไปนะครับ จากซ้ายไปขวาจากบนลงล่างนะตามหลัก ที่ผมได้เรียนมานะที่ผมจบปริญญาตรีมาในสาขานี้เลยนะซ้ายไปขวานะครับบนลงล่างนะเนี่ยเขาสอนผมแบบนี้มานะ อืมเนี่ยก็ขัดไป นะครับ ขัดไปขัดไป ขัดไม่มันก็เอาน้ำยาเติมได้นะไม่ต้องห่วงว่าเปลืองนะคุณ นะไม่ต้องห่วงว่าเปลืองนะมันจะสนุกนะน้ำยาถ้าน้ำยาน้อยมันจะไม่สนุกไง เนี่ยอย่างนี้เนี่ยคุณต้องเอาขวดออกมาก่อน นะออกมาตั้งไว้นะออกมาก่อน นะครับผม เอาขวดมาตั้งไว้ข้างนอกก่อน ให้มีพื้นที่นะในการขัดนะโอเคแล้วคุณก็อันนี้ยังไม่ได้ อันนี้เหมือนน้ำยาจะแห้งแล้วต้องเติมหน่อย ไม่ต้องไปงกไม่ต้องไปห่วงน้ำยานะครับเติมไปเลย เติมไม่อั้นเติมเติมไปลาดกำแพงด้วยลาดไปลาดไปโอเค นะนี่คือมันผ่านการกัดมาแล้วนะ แต่จริงๆคือผมผิดขั้นตอนนะ ต้องเอานี่ออกไปก่อนนะผมลืม เนี่ยคือข้อผิดพลาดนะต้อง เก็บไว้พิจารณา ครั้งต่อไปห้ามพลาดนะต้องเอาออกก่อนเนี่ยแล้วก็ขัดนะขัดไป ออกแรงหน่อยมันจะมีทั้งแปรงทองเหลืองแล้วก็แปรงที่เป็นแบบสกอตไบรท์นะ เพราะว่าแปรงทองเหลืองมันก็ดีหรือไม่คุณก็แปรงทองเหลืองอัดไปก่อนหนึ่งรอบนะแล้วส่วนงานละเอียดค่อยเอาแปรงสกอตไบรท์มาขัดอีกรอบนึงก็ได้นะครับผม เพราะว่าอันเนี้ยมันจะลงลึกเข้าไปในซอกร่องกระเบื้องเอาราดำออกมาได้ไงนะแล้วก็ร่องลึกๆบน กำแพงเนี่ยนะมันจะออกได้ดี แต่ถ้าดีใส่แมสนะเดี๋ยวเผื่อพวกเชื้อโรคเชื้อโรคราดำมันกระเด็นจริงๆถุงมือก็ควรจะใส่นะแต่ผมอะมือมันด้านเลยไงนะครับผมล้างมาตั้งแต่ผมอายุ บอกไปก็จะแก่นะคือผมล้างมานานนะจนมือผมมัน มันทนแล้วนะครับแต่คุณถ้าคุณผู้หญิงจริงๆไม่ใช่คุณผู้ชายอย่างเดียวนะคุณผู้หญิงที่อยากให้ผัวรักผัวหลงก็ทำแบบนี้ได้นะครับผม ไม่ต้องไปหาหลกหมงหมออะไรนะอาจงอาจารย์อะไร นะแบบนี้ครับผมผัวรักผัวหลงนะครับ อ่ะขัดมันเข้าไปครับ เนี่ยท่องคาถาไว้ ขัดมันเข้าไป ขัดมันเข้าไปนี่คือคาถาของผมนะ ขัดมันเข้าไปแล้วก็อย่าบ่นนะอย่าบ่นถ้าคุณทำไปบ่นไปเนี่ยมันจะเสียมูดนะ อารมณ์ที่คุณสร้างมานะครับมันจะเสียหมดเลย นะครับแล้วเมียก็จะมองว่าคุณทำเพราะว่า ทำเสียไม่ได้ทำไปอย่างนั้นๆนะครับมันจะคนละฟีลกับว่า ว้าวอยากทำจังเลยฉันรักงานนี้ ฉันอยากทำงานนี้จังเลยเนี่ยมันคนละ feel นะครับ แล้ว feel อย่างหลังเนี่ย เมียคุณก็จะ happy กับคุณนะนะครับเพราะยังไงคุณก็ต้องทำอยู่แล้วใช่ไหมคุณจะมาบ่นทำไมใช่ป่ะเชื่อผมแล้วคุณจะประสบความสำเร็จในชีวิตนี่คือ how to นะ how to เนี่ยขัดประตูด้วยขัดเรียบร้อยนะประตูนะ เนี่ยขัดไป ขัดหลายๆรอบให้มันสะอาดสะอาดนะเดี๋ยวผมก็จะขัดชักโครกด้วยแต่ว่าไม่อยากถ่ายไงภาพมันจะอุจาดก็คงต้องแค่นี้ก่อนเพราะว่ามันยาวแล้วนะครับแล้วผมก็ พูดไปขัดไปผมเหนื่อยแล้วครับผม แต่ว่าอย่าบ่นนะผมมีความสุขผม happy คุณต้องหลอกคุณต้องไม่ไม่ใช่หลอกคุณต้องบอกตัวเองว่าผม happy ฉัน happy ที่ขัดห้องน้ำและมีความสุขจังเลยทำเพื่อเมียหวัดดีจ้ะทำเพื่อผัวด้วยหวัดดีจ้ะ